ไปกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ DREAM KIDs Journey นะคะ อยู่ที่เซนทารา ศรีราชานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูห้องที่เราจองไว้นะคะ เราจองไว้เป็นห้องตรงนี้เลย เป็นห้อง sea view นะคะ Deluxe Seaview นะคะ ห้อง สี่ศูนย์เจ็ด นี่เข้าประตูห้องมานะคะ เจอบาร์กับตู้เย็น ซิงค์ล้างจาน แล้วก็เจอห้องน้ำ ห้องน้ำมีแยกอ่างอาบน้ำแล้วก็ฝักบัวนะคะ แล้วก็แยกส่วนห้องส้วมไว้ด้วย เดินเข้ามา ว้าว ในตู้เสื้อผ้ามีอะไรบ้าง นี่ อ๋อ มีเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีรองเท้าชายหาดให้ด้วยนะคะ ใช่ ตรงนี้ก็จะมีตัว ตรงนี้ก็จะมีไฟฉาย ตู้เซฟ แล้วก็ไดร์เป่าผม ไฟฉายก็คือให้แสงสว่างครับ เผื่อไฟดับ นี่ ถึงห้องนอนแล้วจ๊ะเอ๋คนสวย เตรียมไปว่ายน้ำเหรอคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ เตียงเดี่ยว เตียงเดี่ยว ห้องซีวิวจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เขามีโซฟาของเซนทาราให้ด้วย ก็จะเห็นเป็นวิวสระว่ายน้ำ ตรงนี้ทะเลศรีราชาค่ะ อ่า มีเรือประมงเยอะแยะ ตรงนี้เป็นตรงระเบียงนะคะ ตรงนี้เราขอ baby cot ไปด้วย baby cot นะคะ มีผ้าห่มหมอนข้างกับหมอนให้เรียบร้อยเลย โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักไหมคะน้องจีน น้องจีนน่ารักไหมคะ น่ารัก เล่นน้ำไหมคะ จีนเล่นน้ำไหมคะ ไหนดูสิ อืม สบายไหมคะ สบายไหมคะ สบาย อืม เราลงไปเล่นน้ำกันดีไหม อ้าว ทำไมอ่ะ สบายแล้วเหรอ อืม
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ